ราศีเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้เรียกว่าเงินไหลนอง ทองไหลมาหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงของเดือนนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีเมษนั้นนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายและมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นนับว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆชาวราศีเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป แต่ในช่วงของต้นต้นเดือนนี้ท่านระมัดระวังไว้ก่อนจะเป็นการดีในเรื่องของการลงทุน ชาวราศีเมษจะลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการขาดทุนได้ในช่วงของวันที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นจะมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีตุลอาจจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นจะลงทุนอะไรก็จะมีการขาดทุนได้การงานจะมีการสะดุดจะมีการติดขัดบางสิ่งบางอย่างนั้น งานที่ท่านทำอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นัก ในเรื่องของการงานต่อไปนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรก็คุ้มกับการลงทุนหรือว่าคุ้มกับการที่ท่านรอคอยชาวราศีเมษนั้นในเรื่องของการงานต้นๆนี้จะมีการเหน็ดเหนื่อย อยู่บ้างบางทีบางครั้งนั้นทำแล้วก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การเงินหาได้ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไรนักบางทีหยิบจับอะไรก็ติดขัดเงินทองก็จะไม่ค่อย มีจับจ่ายใช้สอยเท่าไรถือว่าในช่วงของต้นต้นเดือน พฤศจิกายนนี้ชาวราศีเมษจะสะดุดจะมีการติดขัดการงานก็จะไม่ค่อยดี ทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบมีคนรังเกียจอยู่เรื่อยๆ ชาวราศีเมษต้องระมัดระวัง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่เก้าจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีเมษซึ่งเป็นราศีของเราอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษนั้น มีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินโชคลาภดวงชะตาจะดีอย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การงานคิดว่าไม่ได้ท่านก็สามารถได้ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภงานที่ท่านทำ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเรียกว่าในช่วงของวันที่เก้านี้นั้นดาวพระเกตเข้าสู่ ในราศีเมษจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสดใส ทำอะไรก็มีแต่โอกาสดีๆทางนั้นการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ นับตั้งแต่ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีเมษการลงทุนของท่านก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะลงทุนอะไร เล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนนั่นถือว่าอยู่ในอุ้งมือ หาได้ง่ายๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงบางคนก็มีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีเมษนับว่าดวงของท่าน มีความสดใสอย่างมากๆทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยเงินทองนั้นจะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือชาวราศีเมษนั้นนับว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นจะประสบกับความสำเร็จอย่างง่ายดายท่านสมัครงานอะไรไว้ ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการผิดกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไรนักการงานก็ติดขัดการเงินก็มีการสะดุดอยู่บ้าง ในช่วงก่อนนั้นทำอะไรก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่แต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะฟื้น กลับคืนมาสู่ในความที่เรียกว่าโดดเด่นหรือว่ามีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเกยท่านชาวราศีเมษนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิด รับแต่สิ่งดีๆเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้นั้นจะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงซึ่งจะเป็นดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ชาวราศีเมษมีความกระทบกระเทือนบ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานโชคลาภอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้นการงานอาจจะมีการสะดุดติดขัดทำอะไรก็ลุ่มลุ่มดอนดอนไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนักในเรื่องของการงานบางทีก็ มีบ้างไม่มีบ้างบางทีออกรับจ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าการงานยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนักสู้ในช่วงก่อนไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นจงมนะอดทนทำอะไรก็ท่านรีบ ตั้งอกตั้งใจทำท่านก็จะได้ความสำเร็จในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกเน้นการเงินการทองก็มีการสะดุดมีการติดขัดอยู่บ้าง ชาวราศีเมษนั้นอาจจะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังจะมีรายจ่ายมากกว่า รายรับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้น จะมีการกระทบกระเทือนชาวราศีเมษก็ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของบุคลิกสุขภาพหรือว่าพรานามัยก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้นในเรื่องของสุขภาพท่านต้องระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันหรืออย่างที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นด้วยโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวานอันนี้ท่านระวังไว้ อาจจะมีเกิดขึ้นสำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันท่านก็ต้องระมัดระวังการเดินการเหินการไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ต้องระวังไว้อาจจะมีเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันก็ให้ท่านระวังไว้อย่าประมาท จะเป็นการดีในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ยี่สิบแปดของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นชาวราศีเมษ ดวงของท่านจะมีความสดใสกลับมาอีกครั้ง ในเมื่อดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลง อย่างฉับพลันกระทันหันก็ว่าได้การงานดีการเงินก็จะดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆการทำงานนั้นถือว่าจะไม่บกพร่อง ชาวราศีเมษท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบ ลงมือทำได้เลยจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านทำงาน รับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ บริษัทห้างร้านก็จะมีบริวารอีกเช่นเดียวกันมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ในเรื่องของการทำงานงานของท่านนั้นจะไม่ติดขัดท่านจะมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้นชาวราศีเมษนั้นดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านลองดูได้ท่านจะได้เลขมาจากความขวัญหรือว่ามาจากความมืด บางทีบางครั้งก็ได้มาจากเลขใกล้ๆตัวท่านบางทีก็ได้มาจากทะเบียนบ้านทะเบียนรถหรือว่า ตามบัตรประชาชนอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นเลขที่เป็นมงคลบางคนนั้นมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีถือว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรักคนใคร่สำหรับคนที่ ยังเป็นโสดอยู่ก็จะเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ท่านจะได้พบกัน ในงานของเทศกาลต่างๆหรืออาจจะมี คนนำพาเขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชัก นำพาให้รู้จักกันก็เป็นไปได้ถือว่าดวงของชาวราศีเมษนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ สรุปโดยภาพรวมแล้วในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น เปิดรับแต่สิ่งดีๆการทำบุญทำทานก็เป็นการเสริมดวงชะตาท่านอีกด้วยปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีกก็ขอให้ทุกท่านที่ฟัง คลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้จงประสบกับความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาหาท่าน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี